ครับอาจารย์
อันนี้เหรอคะ
โชว์นาฬิกา
อันนี้แค่วอร์ม
วอร์มฮะวอร์ม ยังไม่เข้าโยคะครับ
ยังไม่เข้าโยคะเลยค่ะครูจะเริ่มเข้าโยคะต้องเห็นครูยืน นี่ครูยังอารัมภบทอยู่เลย
อ๋อ นี่คือการวอร์มนะครับ ถ้าเป็นโยคะ
ครูบอกเลยว่าพวกเธอเอาแค่วอร์ม
ของแท้อาจารย์จะยืนนะครับ
ดูสารรูปแค่วอร์ม
ครับ อาจารย์บอกว่าดูสารรูป
เหงื่อไหมเนี่ย
ไม่ไหวครับ
นะครับ
หนูวอร์มเหงื่อหนูออกขนาดนี้แล้วเหรอลูก
ใช่ครับไม่ไม่ค่อยเหงื่อออกง่ายครับ
อ๋อไม่ใช่หรอกเป็นคนที่ไม่เคยออกกำลังกายไม่รู้หนูเสียเนี่ย
มาเจ๊
ไม่ครับไม่ครับอาจารย์
นะคะ
มาค่ะ
ถัดมาเราจะเล่นกับขา
โอ้ย ผมเห็นก็ไว้ที่เดิม
เราจะไล่ตามลำดับมาเมื่อ
คนเพื่อนนอนด้วยกันแหม
นะครับ
กี้ครูเล่นจากคอ
คนเยอะแยะ
จากหัวขึ้นคอนะครับ
มาไหล่
มาไหล่นะครับ
นะคะแล้วมาแขนและ
มาแขน
เล่นแขนครูกำลังจะเล่นจากขาแล้วล่ะ
ต่อมาขานะครับ
เราเอาท่านั่งก่อน
นี่คือการวอร์มนะครับ
นี่วอร์มอย่างเดียวค่ะ
โยคะ ครับผม
วอร์มอย่างเดียว และตอนโยคะสามสิบเจ็ดท่าครูขอสอนคนถ่าย แล้วถ้าทำตามไม่ได้ให้เพื่อนโบ๊ะ
โอ้ จะเอ็นหลังว่ะ
ครับโยคะเป็นของประเทศอินเดียนะครับ
เป็นไหม อันนี้คือการที่ไหลหลัง
ท่าที่ท่าที่ไอ้นี่ปวดหลังไปยัง
อ่ะ นี่คือท่าบังคับของหนู
ยังเลยครับยัง
จ้ะ
ยังไม่ถึงเลยนี่วอร์ม นะครับ นี่คืออือ
ไม่ถึงไม่เป็นไรตอนที่เป็นใหม่ๆคือได้แค่นี้เอง
คน
ได้แค่ไหน
แค่นั้น
แค่นั้น นะคะเพราะว่าครูอ่ะฝึกมาตั้งปีครึ่งแล้วเธอจะมาเท่า
คำพุง
ตอนนี้นะครับ
ไม่มีทาง
อินเดียได้จดลิขสิทธิ์ว่าเป็นของชาติตัวเองนะครับ
มีเพอร์เจอร์นี่
เอาจริงๆ อินเดียจดลิขสิทธิ์เป็นของชาติตัวเองนะครับ ซึ่งสหรัฐอเมริกาจะเอาไปเป็น เหมือนข้าวหอมมะลิไทยครับ
เหนื่อยไหม ยืดยืดไว้ยืดไว้นี่คือเส้นที่เข่ายังงอจ้ะหนู
พี่เก๋ทำ
อันนี้คือทำให้หายปวดหลังปะคะอ๋อจริงเหรอคะ
ยัง
เข่าตึงนะเนาะ ตบเข่าตัวเองลงไปเลย
ยิ้มหน่อย
เราไม่ต้องการให้
อย่าห้ามถ่ายหน้าอื่นนะ
แค่ข้อเท้าแต่เข่าต้องตึง
เครียดเลยนะเนี่ย
แต่เข่าต้องตึงอ่ะ